โดยล่าสุดนั้นไทยของเราก็ถือว่าจัดหนักเลยล็อกถล่มฮุนเซนครับทำเอาเขมรวิ่งเตลิดป่าแตกกลางดึกถึงขั้นร้องทูต IoT นั้นมาลงพื้นที่ทันทีพร้อมกับไทยเราก็สวนหน้าแหกไปครับรถหนักกู้ระเบิดเข้าหนองจานรวมถึงยังมีพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับเขมรเนี่ยยังมีการลำเลียงและก็มีการอำพรางเข้าพื้นที่อย่างต่อเนื่องเอาล่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วกันก่อนซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้จังหวัดสระแก้วครับได้มีการออกประกาศแจ้งให้ประชาชนนั้นตามแนวชายแดนซ้อมแผนอพยพไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคมนี้หรือว่าวันนี้นี่เองส่วนในพื้นที่บ้านหนองจานตอนนี้ก็มีการจัดชุดเครื่องจักรกวาดล้างทุ่นระเบิดครับที่ส่งตรงจากสหรัฐอเมริกาโดยล่าสุดก็มีการตรวจพบทุ่นระเบิดถึง3ทุ่นด้วยกันฝังอยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับบริเวณบ้านหนองยาแก้วก็เป็นฝั่งของกองกำลังบูรพาครับที่ได้ออกมาเปิดเผยความคืบหน้ากับภารกิจเก็บกู้วัตถุระเบิดในพื้นที่ซึ่งก็ใช้รถเกาะถากถางหุ้มเกราะรุ่น D5 และก็ยังมีการเก็บกู้วัตถุระเบิดในพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะเปิดพื้นที่และก็ยึดคืนแผ่นดินให้กับชาวบ้านไทยเราก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคมเลยครับมีการตรวจพบทุ่นระเบิดทั้งหมดเนี่ย3ทุ่นกลางทุ่งนาไล่มาตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาครับก็มีการตรวจพบทุ่นระเบิด PMN จำนวน1ทุ่นสภาพพร้อมใช้และก็มีพิกัดชัดเจนแล้วหลังจากนั้นครับเวลา 16:39 นาทีก็มีการตรวจพบเพิ่มอีกครับก็เป็นชนิดเดียวกันเลยสภาพพร้อมใช้งานและในเวลา 16:48 นาทีครับก็ตรวจพบอีก1ทุ่นในสภาพพร้อมใช้งานโดยก็ได้รับการยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าเป็นทุ่นระเบิดเก่าแต่ว่าพร้อมทำงานนะซึ่งในวันนี้ก็กำลังดำเนินการปฏิบัติในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วอยู่นะครับหลังจากนั้นก็จะดำเนินการต่อที่บ้านหนองจานทางกองทัพภาคที่1เองก็เริ่มทยอยยึดพื้นที่คืนได้แล้วแต่ก็ยังมีอีกรายงานหนึ่งครับที่ต้องบอกเลยว่าเมื่อคืนนี้เขมรสั่งการได้ตลอดเวลาเลยกับคณะ IoT เมื่อล่าสุดครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งคณะ IoT จากฝั่งเขมรมีการลงพื้นที่กลางดึกที่บ้านจกจยหรือว่าบ้านหนองจานซึ่งตอนนั้นฝั่งในเราก็มีการเปิดสารคดีครับประวัติบ้านหนองจานให้ฟังซะเลยโดยภาพที่เห็นออกมาครับก็กลายเป็นว่าเขมรพอพาคณะทูต IoT ลงพื้นที่ปั๊บก็จะใช้ทั้งเด็กทั้งผู้หญิงและก็คนแก่สร้างภาพให้คณะ IoT ได้ดูโดยสิ่งที่เขมรออกมาโต้แย้งครั้งนี้กับการนำคณะทูต IoT มานะครับก็บอกว่าไทยของเราเปิดเสียงผียั่วยุสร้างความรำคาญและก็รบกวนข่มขู่ทางจิตใจซึ่งเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าพื้นที่บ้านหนองจานครับฝั่งของเขมรก็มีการเคลื่อนไหวของประชาชนนะและก็รวมถึงนักข่าวทหารตำรวจที่คอยติดตามความเคลื่อนไหวของการปฏิบัติงานฝ่ายไทยเราประมาณ 30-40 คนส่วนบ้านหนองยาแก้วเองครับก็พบฝ่ายกัมพูชาเคลื่อนไหวมาเยอะมากๆเป็นมวลชนนะครับไม่รู้ว่าจะจัดตั้งมาหรือเปล่าซึ่งก็พบได้ประมาณ 150-200 คนบริเวณแนวรั้วลวดหนามและก็กระจายรอบหมู่บ้านเปรยจันทร์โดยยังรวมถึงเชิญนักข่าวทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศร่วมกิจกรรมปลุกระดมแบบบิดเบือนใส่ไทยเราด้วยสำหรับเขมรเอง อันนี้ก็เป็นการอัปเดต ซึ่งแค่นี้ยังไม่พอนะครับ มีการฟ้องคณะ IoT ไปแล้วเนี่ยยังมีการฟ้อง UN อีกต่างหากครับ กับข้อกล่าวหากรณีไทยเราเนี่ยเปิดเครื่องเสียงหลอนทำให้ไม่ได้นอน ตอนนี้ถามว่าเราทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมก็เริ่มขยับเริ่มที่จะรุกคืบไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ไม่มีอะไรน่าห่วง ถ้าเกิดว่าเขมรยังไม่ได้มีการฮึดฮัดใส่เรา แต่ถึงอย่างไรแล้วก็ต้องเฝ้าระวังอย่างเต็มที่ด้วยนะครับ สิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดนะก็คือเรื่องของทุ่นระเบิด ถ้าเกิดว่าเขมรลักลอบวางใหม่ มันอาจจะเป็นไปได้และก็เกิดขึ้นได้นะครับ เราก็ต้องจับตาและก็ลาดตระเวนพื้นที่ให้เรียบร้อย ไม่งั้นเขมรมาแน่นะครับ ยิ่งเป็นพวกที่ย่องเข้าเก่ง ย่องเข้าวางระเบิดเก่งด้วยสำหรับฝั่งของเขมรเอง นี่ก็เป็นอัปเดตเกี่ยวกับทางกองทัพภาคที่1ครับแต่เดี๋ยวเรามาอัปเดตโซนภาคที่2กันบ้าง ก็ต้องบอกเลยว่าโดรนเขมรนั้นบินว่อนปราสาทตาควายถึง23ลำ แล้วยังตรวจพบเขมรครับมีการลำเลียงยุทธภัณฑ์เสบียงโดยที่ใช้รถพลเรือนเนี่ยอำพรางด้วย เริ่มแปลกเข้าทุกทีแล้วสำหรับเขมรเองนะครับก็เป็นศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2เองที่ออกมาสรุปสถานการณ์แนวชายแดนไทยกัมพูชาในวันที่ 11 ตุลาคมนะครับก็ออกมาบอกว่าสถานการณ์โดยรวมนั้นมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาครับตรวจพบโดรนบริเวณช่องอันมาน1ลำปราสาทพระวิหาร3ลำภูมะเขือ1ลำพลานหิน8ก้อน1ลำปราสาทตาควาย23ลำและก็ยังตรวจพบขบวนรถยนต์อีก10คันซึ่งจำนวน10คันนี้ครับก็เป็นรถพลเรือนนั้น9คันและก็รถทางทหาร1คันมุ่งหน้าเข้าพื้นที่แนวชายแดนแล้วก็เป็นการคาดการณ์ออกมาว่าอาจจะลำเลียงยุทธภัณฑ์และก็เสบียงโดยที่ใช้รถพลเรือนนั้นอำพรางในรูปแบบของการเคลื่อนที่อันนี้ก็เป็นการอัปเดตออกมาจากกองทัพภาคที่2เองนะครับเขมรตอนนี้รู้สึกว่าจะลำเลียงขึ้นมาเยอะเป็นพิเศษนะแล้วทั้งภาพแล้วก็คลิปมันก็บอกชัดเจนว่าทหารเขมรครับอาจจะหวังดำรงชีพได้นานขึ้นมากกว่าครั้งที่แล้วและก็เริ่มสร้างที่กักเก็บน้ำโดยใช้ไม้ไผ่เนี่ยเป็นโครงและก็ใช้ผ้าใบครับปูเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่บริเวณฐานทหารด้วยมันก็อาจจะเป็นเครื่องชี้ชัดนะว่าการดำรงชีพการอยู่ยาวเนี่ยเขมรยังไงก็ไม่ยอมอาจจะตึงกำลังกันอยู่แบบนี้ซึ่งอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่กองทัพภาคที่2มีการชี้แจงออกมาเกี่ยวกับการลอบตัดรั้วลวดหนามของไทยเราใกล้กับบริเวณปราสาทตาควายโดยเรื่องนี้กองทัพภาคที่2ก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็พบว่าได้มีการละเมิดแนวลวดหนามบริเวณปราสาทตาควายจริงๆซึ่งยืนยันออกมาครับว่าลักลอบตัดลวดหนามในบางจุดเท่านั้นซึ่งถือเป็นการละเมิดกระทำที่ขัดต่อข้อตกลงหยุดยิงระหว่างประเทศซึ่งข้อเท็จจริงก็คือพื้นที่เกิดเหตุนั้นอยู่ห่างจากตัวปราสาทประมาณ3กิโลเมตรเขมรไม่ได้มีการตัดลวดหนามยาวตลอดแนวนะครับแต่ว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นในบางจุดซึ่งเราก็ได้ดำเนินการซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วจุดเกิดเหตุหลักเลยครับอยู่บริเวณพื้นที่ช่องเหวนะซึ่งเป็นพื้นที่ไม่มีความขัดแย้งฝ่ายเราก็เลยใช้การวางเครื่องมือตรวจเฝ้าเอาไว้เพื่อแจ้งเตือนการเข้ามาของฝ่ายกัมพูชาแต่เขมรอย่างที่บอกไปครับคือลักลอบเก่งคือดำดินเก่งมุดดินเก่งแล้วก็เป็นอีก 1.1 เหตุการณ์นะที่ยั่วยุไทยเราอย่างต่อเนื่องซึ่งฝ่ายไทยเราก็จะมีการประท้วงให้กับคณะ IoT ทราบอีกครั้งหนึ่งนี่ก็เป็นอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่กองทัพภาคที่2นะครับก็ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้ฮุนเซนเนี่ยเงียบผิดปกติบวกกับไม่ได้มีการต่อต้านออกมากับการที่เรานั้นรุกคืบบ้านหนองจานรุกคืบบ้านหนองยาแก้วนะครับถึงแม้ว่า เราจะยังไม่เข้าไปผลักดันก็ตามแต่การที่เราทำแบบนั้นการเก็บกู้ทุ่นระเบิดก็เหมือนกับเป็นการตรีตราชัดเจนว่าผืนแผ่นดินนี้เป็นของไทยเรานะครับเขมรก็ต้องอพยพออกไปในที่สุดโดยหลังจากนี้ต้องรอติดตามอัปเดตความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะชาวเขมรเองเริ่มมีการประท้วงมากขึ้นนะอย่างเมื่อวานนี้ครับชาวเขมรก็มีการประท้วงประมาณ100คนกับนายจ้างชาวจีนโรงงานเฟอร์นิเจอร์เรียกว่าไม่จ่ายค่าเงินไม่จ่ายค่าแรงบริเวณเขตเศรษฐกิจพิเศษเมืองบาเวสจังหวัดสวายเรียงประเทศเขมรซึ่งถือว่าจุดนี้เป็นจุดที่2แล้วนะครับจุดแรกเนี่ยก็เป็นโรงงานเขมรเองแล้วจุดนี้เนี่ยก็เป็นโรงงานจีนมาปิดท้ายกันอีกเรื่องนึงครับที่ต้องบอกเลยว่าเรื่องใหญ่มากๆเพราะผู้แทนระดับสูงของไทยนั้นแหกหน้าเขมรกลางเวที UN เลยซึ่งก็เป็นฝั่งไทยของเราบ้างครับที่สวนกลับโต้กลับกัมพูชาหลังจากเขมรนั้นมีการกล่าวหาไทยเราว่าขับไล่ผู้ลี้ภัยและก็จับทหารเป็นตัวประกันซึ่งก็เป็นผู้แทนถาวรของกัมพูชาประจำ UN นะครับที่นครเจนีวากลายเป็นว่าใช้โอกาสนี้เนี่ยโจมตีไทยอย่างรุนแรงครับโดยเขาเป็นการหารือกันในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของกำหนดแนวทางการช่วยเหลือผู้ลี้ภัยทั่วโลกแต่เขมรเอาเวทีนี้มาโจมตีไทยเราแบบหนักหน่วงว่ามีการขับไล่ชาวกัมพูชาจำนวนมากออกจากพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วซึ่งก็ยังมีการกล่าวอ้างอีกนะครับว่าอาศัยอยู่มานานหลายชั่วอายุคนถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและก็อนุสัญญาเจนีวาแต่ว่าล่าสุดผู้แทนของไทยเราครับประจำสหประชาชาติเนี่ยก็ได้ออกมาโต้กลับเหมือนกันว่าเขมรนั้นเจตนาใช้เวทีนี้เผยแพร่ข้อมูลเท็จเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองและก็ยังย้ำว่าบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วเป็นดินแดนของไทยเราซึ่งเคยเปิดให้ชาวกัมพูชานั้นลี้ภัยในช่วงสงครามและก็เข้ามาพักพิงชั่วคราวตามหลักมนุษยธรรมในช่วงปลายทศวรรษ 1970 แล้วเมื่อสงครามยุติก็มีการปิดตัวศูนย์พักพิงดังกล่าวแต่ว่าชาวกัมพูชาบางส่วนครับยังคงเข้ายึดครองและก็ขยายการตั้งถิ่นฐานซึ่งไทยเนี่ยประท้วงไปหลายครั้งมากแต่ว่าไร้การตอบสนองเลยขณะเดียวกันครับเราก็ยังมีการชี้แจงให้เวที UN ทราบอีกว่าเขมรมีการเจตนาปลุกปั่นให้พลเรือนและก็พระภิกษุนั้นเข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะแสดงการยั่วยุซึ่งเราก็ยังมีการตอบถึงเชลยศึกที่เราจับได้ทั้งหมด18คนนะครับบอกว่าการจับกุมนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและก็ได้รับการดูแลอย่างปลอดภัยเหมาะสมตามหลักมนุษยธรรมและก็กฎหมายสากลโดยปิดท้ายเลยครับเราบอกว่ากัมพูชานั้นทำให้ประเด็นทวิภาคีเป็นเรื่องระหว่างประเทศและก็เรียกร้องให้กัมพูชานั้นแสดงความจริงใจในการแก้ปัญหาตามกลไกทั้งหมดที่ตกลงร่วมกันก็คือ MOU 43 และก็ MOU 2000 ที่ต้องคุยกันแค่2ประเทศนะครับประเทศอื่นเนี่ยจะมาร่วมวงถกด้วยไม่ได้ก็เป็นการตอกหน้าชัดเจนครับแบบที่ว่าเขมรจุกอกพูดไม่ออกผมเชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยปัญหาจะตามมาให้ฮุนเซนแก้ไขอีกเยอะแยะมากมายสุดท้ายอาจจะจำยอมไทยเราก็ได้นะครับก็เดี๋ยวรออัปเดตติดตามกันอย่างต่อเนื่องกับสถานการณ์บริเวณพื้นที่แนวชายแดนของไทยเราและในส่วนของคลิปนี้ครับผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
Already sitting at over 3 million views, which allowed the channel to reach YouTube's monetization requirement.
Very quickly, and even though this channel is still brand new, nearly every new video they upload continues to